ตอนนี้ก็รอว่าบังจ่อยยืนฉี่แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมบังจ่อยกลับมาแล้วท่านผู้ชมโอ้ตอนนี้ใส่รองเท้านะโอ้บังจ่อยก็ล้างมือโอเคล้างมือเรียบร้อยแล้วและมื้อนี้เราไปอยู่ที่ร้านบังจ่อยกันนะครับสวัสดีเด้อครับเด้อ เอาละเมื่อกี้ก็ไปเยี่ยวมานะครับผมไปเยี่ยวมาก็ล้างมือแล้วล้างมือในน้ำซุปแล้วเรียบร้อยไม่ต้องห่วงเอาละวันนี้จะมาเสนอเมนูร้านบังจ่อยว่ามีอะไรบ้างน่ากินแค่ไหนไปดูน้ำจิ้มกับน้ำซุปร้านเรานี่ใส่ผักสดๆเลยนี่จากฟาร์มของบังจ่อยเองอันนี้ตำมาสดๆเลยเอานี่ล้างลงไปนี่ใส่นี่เครื่องปรุงต่างๆนานานะมีทั้งเออมันบงมันบดนะแล้วก็อ่ามีทั้งมาซาลาแล้วก็เครื่องปรุงอันนี้เครื่องเทศหมักนะสูตรบังจ่อยเองนะนี่คล้ายๆพริกแกงนะนี่ใส่ลงไปนี่นี่ใช้นี่เลยหนึ่งหม้อใหญ่นี่ใส่ลงไปนี่ บอกเลยว่าคนครักเมนูนี่บอกสูตรเด็ดบอกเลยนี่ใครกินเข้าไปติดใจแน่นอนบังบอกเลยนะติดใจแน่นอนเลย ติดใจไอ้เนี่ยเกี่ยวบังเลยนะ <laughs> มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยบังเดี๋ยวตบปาก เอาละคนเนี่ยมันเข้ากันนะเออเอาละเข้ากันเนี่ยใส่น้ำแข็งด้วยนะอย่าลืมนะจะได้อะถ้าไม่มันจะชุ่มชื่นกระชุ่มกระชวยกินแล้วนี่ชื่นใจทำงานมาเหนื่อยๆเนี่ยบอกเลยว่ากินแล้วดีกว่าดูดมาอีกบอกเลย บังเยี่ยวนี่บังล้างมือ ล้างแน่นอนล้างลงไปแล้วบอกเลยว่าอร่อยแน่นอนเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมาก กินแล้วนี่โอ้โหบอกเลยยิ้มแย้มแจ่มใสนะมันนัวในช่องปากลำบากในช่องตูด <laughs> เอาละไม่ต้องห่วงบังบอกเลยว่าบังลองชิมเองทุกอย่างแล้วไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเอาละมาดูกันดีกว่าว่าเมนูบังมีอะไรบ้างบอกเลยว่าปานิปุรีร้านบังนะเป็นนี่ตัวเด็ดเลยนะนี่ที่จังหวัดนี่มีคนมาถ่ายรายการเยอะแล้วขอถ่ายบังเดียนร้านดูเออ เอาละมาดูตัวเด็ดของบังกันนะ ตัวเด็ดขนาดไหนบัง โอ้ขนาดดีเลยผู้ว่ามายังต้องสั่งเลย สั่งกิน สั่งปิดร้าน <laughs> ไอ้เหี้ยบุกเก่าแต่ได้อยู่ มีอะไรบอกกับคนที่ยังไม่เคยมากินบ้างครับบัง เสียชาติเกิดบอกเลยว่าเสียชาติเกิดทำไมเคยได้ลองชิมของบังบอกเลยว่ากินเข้าไปนี่โอ้ยโอ้ยแป๊บขันสังขังโอ้ยแป๊บนึง สรุปกินเข้าไปเป็นไงบัง คำแรกนี่ติดอกติดใจ คำสอง ลืมลูกลืมเมีย คำสาม ตามลูกเมียมึงมาเก็บกระดูกมึงเลย <laughs> เอารับไปหนุ่ม ลองหน่อยงับ อร่อยแซ่บ เห็นยังไงมันจะเค็มๆไปปลายนิดนึงบอกเลยมีกินตุๆน้อยๆอร่อยเหาะนี่แหละสูตรเด็ดของบังบังต้องไปยืนเยี่ยวตอนเริ่มทุกวันไม่ยืนเยี่ยวไปได้เลยไปยืนเยี่ยวไม่อร่อยบางวันลืมยืนเยี่ยวเนี่ยลูกค้าบอกรสชาติไม่เหมือนเดิมเลยจากวันนั้นบังก็รู้เลยว่าการยืนเยี่ยวนี่คือสูตรเด็ดเลยเอาละใครอยากจะลองมากินนะครับผมก็บอกเลยว่าต้องโทรมาจองก่อนนะครับเนี่ยพวกทุกคนนี่ก็คือโทรจองกันหมดนะไม่งั้นไม่มีที่ให้ยืนกินกันหรอกนะนี่ทุกคนต้องยองจองจานนะถ้าจองจานแล้วก็จะได้จานคนละใบนะก็ยืนกินเป็นบุฟเฟ่ต์ได้เลยจนกว่าจะอิ่มแต่แต่ขั้นต่ำนี่ต้องกินสามคำขึ้นไปนะถ้ากินคำแรกแล้วไม่ถูกใจบางก็ถือบอกจากร้านเลยโอเคไหมโอเคโอเคตกลงกันนี่ดูอย่างไอ้หนุ่มนี่นี่ลูกค้าประจำนี่คนนี้นี่นี่กินประจำเลยไอ้คนนี้ด้วยนี่เสื้อแดงนี่อีกกินทุกวันบอกเลยว่าแซ่บนะถามพวกมันดู งาบ เป็นไงอร่อยไหมครับทุกคน เลิกงานไปเหนื่อยต้องกินเลยครับพี่โอ้โหบอกเลยว่าชูกำลังอย่างดีเลยกินคำแรกเนี่ยโอ้โหเรียกกำลังวังชา คำสอง เรียกรถพยาบาลให้ผมด้วย แหมมัวแต่เล่นมุกกันคอแห้งนะสิถ้าเอาไปหนึ่งคำโอ้ไม่เป็นไรบังใจเย็นให้คนนู้นเลยบังผมละเกรงใจเกรงใจอุ้ยเกือบแล้วกูอ่ะเอาไปไป รออยู่เลย อุ้ยตัวแซ่บเลยอร่อยมากเลยไม่ลองเหรอพี่โอ้ไม่เป็นไรครับผมแค่มองก็อิ่มแล้วอะไรมาถึงร้านบังแล้วไม่กินได้ยังไงหนุ่มเอ้ยเองเสียแล้วเองเสียแล้วจบแล้วไม่ได้กินของมีค่าขนาดนี้ไม่เป็นไรบังแค่ผมได้ถ่ายบังผมก็รู้สึกมีค่าพอแล้วเอาละครับนี่แหละครับร้านบังจ้อยจ้วงยับนะครับผมนะ อี พี นี้ก็ อี พี ที่สามแล้วมั้งเนี่ยเออมาถ่ายบังเนี่ยขอบคุณที่มาถ่ายบ่อยๆร้านบังเนี่ยโด่งดังไปไกลไปทั่วเลยไอ้หนุ่มขอบคุณมากขอบคุณมากเอออ่ะเดี๋ยวบังห่อให้สักถุงหนึ่งไปฝากลูกฝากเมียแกนะโอ้โหไม่เป็นไรบังผมกลัวลูกเมียผมจะสิ้นชีพอ่ะสิเออลูกผมจะไม่โตพอนะบังนะเออไม่เป็นไรผมเกรงใจ